สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระราชทานนามวิเชียรมาตุ อันหมายถึง พระราชชนนีของพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วิเชียรมาตุกลายเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดตรัง มีส่วนพัฒนาการศึกษาของเยาวชนจังหวัดตรัง ประสาทวิชาแก่ผู้ใฝ่เรียน สร้างความเจริญก้าวหน้าให้จังหวัดตรังเป็นอันมาก
คือการพัฒนาต่างๆจะต้องควบคู่กันไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้น้ำดีก็คือเด็กนักเรียนจาก โรงเรียนต่างๆเข้ามา สู่รั้วโรงเรียนวิเชียรเนี่ยมากนะครับ เพราะนั้นในเมื่อเราได้น้ำดีมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องพัฒนา ตั้งแต่ผู้ปกครอง ครูนักเรียนจะต้องเดิน คู่กันไปนะครับ ซึ่งมันมันถึงจะไปได้ครับ
สายใยความสัมพันธ์ของชาววิเชียรมาตุตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นำไปสู่การจัดงานกีฬาเพื่อพบปะในหมู่รุ่นพี่รุ่นน้อง ครูอาจารย์และศิษย์ปัจจุบัน
ผมว่าความรู้เนี่ยต้องควบคู่กับคุณธรรมนะฮะ การสอนให้คนคิดเป็นทำเป็นแล้วก็เห็นแก่ส่วนรวมเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะ ซึ่งอยากให้เราย้อนคิดว่า ไม่ว่าเราจะมีความรู้ ขนาดไหนก็ตามเนี่ยนะฮะแต่เราไม่มีความรู้รอบตัว เราคิดแต่เรื่องส่วนตัวไม่คิดเรื่องส่วนรวมเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ตัวเราและประเทศชาติก็ไปไม่ได้นะ
เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศิษย์เก่าวิเชียรมาตุรุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่สี่ ร่วมใจจัดงานลูกแม่แก้วมสัมพันธ์ ให้สายเลือดวิเชียรมาตุตระหนักในเกียรติภูมิสถาบัน งานนี้สืบทอดต่อกันเป็นประเพณีที่ปฏิบัติเป็นประจำทุกปี นับจากปีที่เริ่มก่อตั้ง ปัจจุบันมีสมาชิกเข้าร่วมการแข่งขันแล้ว สิบสี่ รุ่น ในการแข่งขันกีฬาสามัคคี ลูกแม่แก้วมสัมพันธ์ทุกครั้งจะต้องอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานเป็นองค์ประธานจัดการแข่งขัน
งานมสัมพันธ์เหรอฮะ ผมว่ามีประโยชน์นะฮะมีประโยชน์มาก นะ ประการแรกก่อน คืองานมสัมพันธ์เนี่ยได้สะท้อนให้สาธารณะ คำว่าสาธารณะที่ผมหมายถึงคือสังคมทั่วไป ศิษย์เก่าที่จบไปแล้ว ศิษย์ปัจจุบัน จะได้เห็นว่า พวกเราเนี่ย รักพวกเรากลมเกลียวกันขนาดไหน วันที่เราเรียน เรารักกันยังไง วันที่เราจบออกไปเราก็ยังรักกันอย่างนั้น ที่สำคัญที่สุดนะฮะคือได้สะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าใครจบออกไปแล้วจะดำเนินอาชีพอะไรนะฮะจะเป็นใหญ่เป็นโตแค่ไหน แต่สิ่งที่พวกเราไม่เคยลืม คือเราเป็นลูกน้ำเงินขาว เราคือลูกวชิระ เราคือ Wichian Matu
เป็นศูนย์รวมจิตใจของนักกีฬาและศิษย์เก่าโรงเรียน Wichian Matu ทุกคน ให้รู้รัก สามัคคี และสร้างสรรค์สถาบันการศึกษาให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
เราเคยเกลียดกัน เมื่อตอนเราเป็นนักเรียน และยังเคยมีเรื่องกันไว้ เราเคยโกรธกัน เมื่อเจอกันในชั้นเรียน ไม่เคยยอมฟังผู้ใด ไม่เคยยอมให้กัน ชอบทะเลาะมีเรื่องกันทุกที จะเป็นไงก็ช่างมัน แต่จะให้ยอมแพ้เป็นไม่มี พอเราเติบโต กลับเปลี่ยนแปลงความคิดเดิม และเราลืมที่ทำกันไว้ ทำความเข้าใจ ไม่ให้ใครมาซ้ำเติม จูงมือพากันก้าวไป หนักใจเราช่วยกัน หากปัญหามีอยู่เราไม่กลัว หากว่าเราจะช่วยกัน ไม่มีวันความหวังจะมืดมัว เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสงสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคนที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือน เพื่อนเก่า จะทำไง ตามใจแต่เรา เพื่อนเรารักจริง จะมีกี่คนที่จะเคยมีเพื่อนดี และให้เราทำตามความฝัน จะมีกี่คนที่เต็มใจจะร่วมทางและเข้าใจในความสำคัญ ยิ่งที่ยิ่งผูกพันเพื่อนเท่านั้นจะอยู่กันเรื่อยไป เพื่อนเป็นไงก็เป็นกัน กอดคอกันเอาไว้จนวันตาย เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสงสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคน ที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไง ตามใจแต่เรา เพื่อนเราเข้าใจ จะทำไง ตามใจแต่เรา เพื่อนเรารักจริง